ผัดถั่วแขกหมูสับค่ะ แล้วมาดูกันว่าเราทำยังไงให้ถั่วแขกยังคงความกรอบไม่เหนียวและคงความสดไว้ เอาถั่วแขกไปลวกกับน้ำร้อนค่ะ จากนั้นก็พักให้เขาคลายร้อนมาตำกระเทียมพริกจินดาแล้วก็พริกแห้งค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นถั่วแขกเป็นเฉียงเฉียงแฉลบแฉลบแบบนี้นะคะ แล้วก็หมูสับไปรวนกับน้ำมันให้สุก ใส่พริก ใส่กระเทียม พริกแห้งที่เราเมื่อกี้เราตำไว้ค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างเราจะใส่เหล้าจีนที่ใช้สำหรับอาหารลงไปค่ะ แล้วก็น้ำมันงา ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว ซอสหอย ซีอิ๊วขาว จากนั้นก็เอาถั่วแขกลงไปค่ะ ผัดเขาแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ให้นานค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถั่วแขกผัดกับหมูสับ เป็นอาหารที่น่าทานอีกเมนูหนึ่งของอร่อยก้นครัวเลยค่ะ จากนั้นก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ชอบฝากกดติดตามกดหัวใจแล้วคอมเมนต์ด้วยค่ะบ๊าย